ดู <laughs> ดู อันนี้ต้องเลี่ยงนะ ไม่สนใจ ดู ดูทำ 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 แม่เดินมาหลังบ้าน อ้ายไปขี้เกียจ ดูเชิง ดูเชิงแม่ก่อน ดูเชิงแม่ก่อน แล้วแม่จะมาทำอะไร ดูเชิง ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเกือบห้าสิบแล้ว ดูเชิง นี่ล้างตาเช็ดตาทายา แล้วก็เอาทิชชู่เปียกเช็ดตัวหน่อยหนึ่ง หาว ดูเชิงแม่ว่าแม่จะเดินไปไหน อืม อันนี้เป็นพื้นที่ที่เขาครองคนเดียวเลยนะคะ แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ต้องให้น้องต่าย วิ่งด้านตรงกลางนี่แหละ แล้วพี่หลบฝนต้องมาอยู่ด้านในข้างหลัง เพราะว่า ให้น้องวิ่งช่วงครึ่งวัน แม่ต้องล้างกรงน้องแปดกรง แต่งตัว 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 อืม แต่งตัว แต่งตัว มีเลีย เลียนิดหน่อย มีเลียตัวนิดหน่อย แต่งตัว เลียตัวนิดหน่อย ถ้าไม่สนนะ ว่าแม่จะเดินนะ ไม่สนหรอก อยากเดินก็เดินไป อืม หลบฝนน่าจะ น่าจะแก่กว่าน้ำโชค เพราะว่าน้ำโชคเจ็ดขวบกว่า แต่ว่าน้ำโชคอ่ะ คือฟันขาวมากเลย แต่หลบฝนน่ะฟันเหลือง ฟันเหลืองเยอะ แล้วก็เห็นว่ามีเริ่มหักบ้างแล้วด้วยนะ หลบฝนน่าจะแปดถึงสิบขวบอ่ะ เพราะว่าน้ำโชคเจ็ดขวบกว่า น้ำโชคนี่นางสวยมากเลยนะ แต่หูนางเริ่มตกกะแล้ว หูนางท้องนางเริ่มตกกะ แต่หลบฝนเนี่ยคือขนขาว แม่รำคาญได้แมลงวันตัวนี้มากเลย อืม ว่าไง วันนี้จะออกไปเดินเล่นข้างหน้าไหม ออกไปเดินเล่นข้างหน้าไหมวันเนี้ย ฮะ ไปไหม ไม่เอา นอนดีกว่า นี่ สนใจแม่ไหมล่ะเดี๋ยวแม่จะมาเข็นราวเนี่ย ฝน สุดหล่อครับ มีเหล่มีเหล่มีเหล่นะมีเหล่ มีเหล่มีเหล่ ดูเอาแล้วกันวันวันหนึ่ง ไม่ช้าอ้วนเหมือนปังปอนแน่คอยดูเถอะ แล้วจะอุ้มกันไหวไหม นอนอีกแล้วตาสโลสเล เอ้ย จะหลับตาแล้วเนี่ย จะหลับตาแล้วรู้ว่าแม่ไม่ทำอะไรรู้ว่าแม่ไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้เข็นนู่นเข็นนี่นอนดีกว่าเอา เอากับคุณชายสิ เกลี้ยงเลยข้าว น้ำ ชามข้าวเนี่ยแม่อ้อมกับชามน้ำเนี่ยจะล้างทุกเจ็ดทุกทุกมื้อเลยนะคะก็คือเช้าเย็นเช้าเย็น ล้างเสร็จแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนให้เขาหมด จะไม่มีการมาแบบว่าให้กินซ้ำอะไรไม่มี ส่วนพื้นเนี่ยแม่อ้อมจะล้างทุกวัน ไม่ช่วงใดก็ช่วงหนึ่งคือต้องล้าง ไม่กวนใจคุณชายแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ไปทำงานอย่างอื่นก่อนนะคะ เมื่อกี้แม่ยกราวก็ไม่ให้แม่ยก นอนขวางทางซะงั้น เสร็จแล้วต้องยกราวข้ามตัวมาเพราะว่าไม่เดินออกไป นะ หลบฝนจะไปเดินหน้าบ้านไหม ตื่นไปเดินหน้าบ้านบ้างสิลูกไปแล้วไป ไปแล้วไป ไปวิ่งหน้าบ้านมั่งลูกเออวิ่งไปหน้าบ้านมั่ง หน้าบ้านน่ะรู้จักหน้าบ้านไหม หน้าบ้านน่ะรู้จักหน้าบ้านไหม หน้าบ้านน่ะลูก ไปหน้าบ้านว่าสโลสเลอยู่ตรงเนี้ยเออ ไปเดินเล่นหน้าบ้านบ้าง นู่นข้างนอกเลยอ่ะข้างนอกเลยอ่ะเดินเป็นไหมเออวันนี้พูดรู้เรื่องแฮะ เออนี่ผ้าขนหนูเขานะคะที่เขานอน อ่า เดินหน้าบ้านเป็นไหม อยู่หน้าบ้านเป็นไหมหน้าบ้านเนี่ย นั่งสิลูกหน้าบ้านเนี่ยนั่งชมนกชมไม้ซะบ้าง ใช่อะไรหรอกลูกมาจะหาที่ฉี่ วันนี้รู้สึกอากาศจะเย็นๆนะเนี่ยอยู่หน้าบ้านครับอยู่หน้าบ้านไปเลย เดินเล่นบ้างอืมแม่ล็อกหลังไม่ให้เข้าแล้วเข้าไปแล้วนอนอย่างเดียว เนี่ยมีเพื่อนมีฝูงมา เผื่อมีเพื่อนมีฝูงมาอืมช่างเงอะ หาว วันวันหนึ่งหาวง่วงเหงาหาวนอนอย่างเดียวโชค โชคเอ้ย โชค โชค โชคเรียกโชค เรียกโชคหลบฝน โชค โชคเอ้ยมอง <laughs> คนสวย อยู่เนี่ยลูก อยู่เนี่ยครับ อยู่เนี่ยครับ นั่งหน้าบ้าน กินลมชมวิวกับเขาบ้าง ฮะกินลมชมวิวกับเขาบ้าง เนี่ยมองรถมองลาที่เขาวิ่งไปวิ่งมามั่ง นอนสินั่งแถวแถวเนี้ยเออนั่งแถวแถวเนี้ยไม่นอนดิ ไปไหม วิ่งเล่นไหมล่ะ เปิดไหมให้แม่เปิดตูไหม
พาไปไหนผูกคอเหรอ
เปล่า ฮะ
ให้ผูกคอเหรอ
ไม่ทดลองเปิดประตูว่าเอายังไง
อย่าพี่อ้อมไม่เอาไม่เอาอย่าเหมือนเหมือนขับไล่เขา
ไม่ใช่เราเปิดแค่นี้
เลยละฝน เลยอ้วนพูดเลยลูกโอ้ยรำคาญรำคาญรำคาญเอ้ยเราฝนรำคาญเหรอลูก
อย่ามาทัก
ฝนเอ้ยมาคุยกันหน่อยชิแล้วเนี่ยพี่โชคอยู่นี่ เนี่ยพี่โชคอยู่นี่ละฝน
อย่ามาทัก
มาคุยกันหน่อยแล้วแล้ว เออ
ไม่กล้าของ
นี่ไงแม่พี่โชคอยู่เนี่ยพี่โชคกัดแม่ทุกวันแหละ
นี่ครับ
โชคคุณเห็นโชคคุณไหมพี่อ้อมโชคคุณอยู่ข้างบนไหม
ไม่เห็น
น่ะเดินอยู่นั่นน่ะ
เออเดินอยู่เดินอยู่
เห็นไหม
เดินอยู่เดินอยู่
ฝ น ฝนเอ้ย ฝนเห็นโชคคุณไหมลูกเห็นโชคคุณไหมลูก
โอชี ชมวิวปวดฉี่ด้วยแหละ ยังหาที่ไม่ได้เพราะแม่นั่งอยู่ อ่ะเราฝนมาตรงนี้ปะ เอาแม่นั่งตรงนี้ก็ได้ แม่นั่งตรงนี้ก็ได้แม่นั่งตรงนี้ก็ได้เออเอาที่สบายใจ เออ เออไปขวางเกะกะทาง
ไปตามกล้วยก่อน ตามเฉาก๊วยก่อนอ่ะพี่โชคไปพี่โชคไป
แม่แม่เกียงไปตามเฉาก๊วยอ้าวดู เดินหนีเลย
ไป
ถ้าเกิดเปิดประตูแล้วจะยังไงเนี่ยเปิดประตูให้เข้ามาป้ากันไม่ได้นะ
มา
นี่นะโช
ตามกล้วยก่อน
โชคมาแล้ว
กล้วยเข้าบ้านก่อน กล้วยเข้าบ้านก่อนตามกล้วยก่อนนะเดี๋ยวพี่โชคอยู่ตรงนี้ก่อนพี่โชคอยู่ตรงนี้ กล้วยเอ้ยกล้วยจ้าดูดูดูชอบคุณชอบคุณ
<laughs> เย้ ขยายไม่ได้ <laughs> โชกุน โชกุนแอบบนหลังคาดู ส่องคนนู้นส่องคนนี้ โชกุนส่อง <laughs> แอบส่องคนนู้นคนนี้สบายใจเขาละ เอา มานอนมุมนี้ซะงั้นดู เอาดูดิ เดินปั๊บเดียวมานอนมุมนี้ซะงั้น เอา ไม่เอาเลยอ่ะ โชคเห่าฮื้อหน่อยเดียวไม่เอาเลย คุณชายเอ้ยไม่ใช่สิ นางสาวนำโชค อืมไม่ชอบเนาะ รำคาญเนาะ เนาะ ไม่ชอบเนาะ เห่าทำไมเสียงดังให้รำคาญใจ โอ้อะไรกันนักกันหนาเนาะ เดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้ฟังเอาไหม เอาไหมหลบฝนแม่ร้องเพลงให้ฟังเอาไหม อย่าเลยครับแม่ ผมว่า น่ารำคาญนะครับแม่ อ่าเดี๋ยวแม่ร้องให้ฟังนะ <laughs> เอาป่ะลูก อย่าเลยครับแม่นกโขเปล่าๆ จะนอนแล้วเนี่ย คืนนี้ต้องเป็นยามเนี่ย อันนี้ดู ดูความหล่อวันนี้แม่เอาทิชชู่เปียกเช็ดให้หน่อย มีเช็ดขาเช็ดตัวให้เอาทิชชู่เปียกเช็ดให้ เดี๋ยวกลางคืนต้องเป็นอะไร ยามอยู่ในความเงียบเหงา เหมือนเรา อยู่เพียงเดียวได้ <laughs> ใช่ไหม เป็นยามก็อยู่คนเดียวดิใครก็จะมาอยู่ด้วยอ่ะ นั่นสิครับแม่ รำคาญจริงๆเลย ถ่ายทั้งวัน ก็ เอฟ ซี เขาจะดูนี่ครับ ดูความหล่อของหลบฝนไง เขาจะดูว่าหล่อแค่ไหน เนี่ยให้อยู่กับพี่โชคก็ไม่เอา อ๋อ โชคเป็นน้องสิ ไม่ได้เป็นพี่ คุณนายคนสวย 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 แม่เกียงเดินไปตามเฉาก๊วย เรียกยากเรียกเย็นเฉาก๊วย อืม เรียกยากเรียกเย็น น้ำตาล น้ำตาลโผล่มาแล้ว น้ำตาลโผล่มาแล้ว ตาลเดินดีๆนะลูกรถนะ เข้าไปไม่ได้ ผู้ชายเขาไม่เล่นด้วย เข้าใจป่ะ ผู้ชายเขาไม่เล่นด้วย <laughs> ขนเงาวับเลยโชค โชคสวยมาก <laughs> ไม่ต้องเลย มาดมตรงเนี้ย เห็นไหมเห็นไหมได้กลิ่นผู้ชายเห็นไหม ไม่ต้องเลย